ช่องทางติดต่อตุ๊กตุ๊ก family เฟซบุ๊ก ไลน์ เบอร์โทร สวัสดีครับเพื่อนๆ ทุกคน วันนี้ผมอยู่ที่วัดบ้านหนองเดิ่นนะครับ เมืองอาสพอน แขวงสหวันเขตครับ วันนี้เรามาดูประเพณีทำบุญวันเข้าพรรษาครับ ชาวผู้ไทย เมืองอาสพอน บ้านหนองเดิ่นนะครับ ผมฝากติดตามด้วยนะครับ ครับ เป็นโรงวัด โอ้ โรงวัด ทำบุญเข้าพรรษาบ่ครับนี่
โอ้ย เข้าพรรษา
โอ้ บุญเข้าพรรษา ผู้ไทยบ้านหนองเดิ่นเด้อครับนี่ บรรยากาศฝนตก ฝนดีคักเนาะ ฝนดีใส่พรรษาตัวนี้ครับ บรรยากาศมื้อนี้ก็ฝนตกครับผม ฝนตกจักหน่อย ฝนรินเบิดคืนครับ บรรยากาศวัดบ้านหนองเดิ่น เมืองอาสพอน แขวงสหวันเขตครับ เดี๋ยวจะขึ้นไปเบิ่งเทิงศาลาครับ จะพ้อผู้ใดแน่ครับ นี่ครับ บรรยากาศในบริเวณศาลาด้วยกัน ศาลาครับ มีพ้อผู้ใดแน่เนาะมื้อนี้ครับ โอ้ พ้อน้องคำ สบายดีน้องคำ ป๊าด ดำนาแล้วล่ะบ่
แล้วแหละ
แล้วมื้อใด โอ้ บ่ได้ไปนาน้องคำได้แล้วก่อนน่ะ มื้อวานไปนาน้องหลิน มาอยู่บ่น้องหลิน ฮะ เด็ด น้องหลิงมาอยู่บ่น้องหลิง น้องคำก็ป๊าด โอ้ ไปดำนาจนดำเบิดได้นี่นะ โอ้ น้องคำลุยงานนะครับ สาวคำเด้อครับ สาวผู้ไทยบ้านหนองเดิ่นเด้อครับ มาพ้อน้องอนงนะครับ สบายดีน้องอนง ป๊าด น้องอนงสาวผู้ไทยครับ พู้นนะ ป๊าด คือได้หลายแท้อนง เมื่อคืนให้เพิ่นไป พู้นนะ มีหยังแน่อนงนี่
นม ขนม
พู้นนะ ขนมก็มี นม น้ำ ต้มไข่สุกบ่ โอ้ นมใส่ใบแดงเลยตัวนี้ ป้อนบาตรครับผม มื้อนี้มาป้อนบาตร งามเลยครับ น้องอนงครับ น้องหลิงสบายดี กินข้าวเช้าแล้วบ่เนี่ย โอ้ยครับ น้องหลิง โอ้ น้องหลิงก็พุ้นน่ะ เครื่องมาใส่บาตร มื้อนี้วันเข้าพรรษาครับ ก็เลยแต่งพิเศษนะ ผู้ใดนี่คือบ่เคยเห็นนี่ สาวใดนี่ สบายดี ชื่อหยังนี่
ชื่อหนิง
ฮะ
ชื่อหนิง
บ่ เอาบ้านอยู่ไสนี่ บ้านหนองเดิ่นนี่บ่
เดิ่น
โอ้ ครับ นี่ครับบรรยากาศทักทายครับผม สบายดี สาวทอง สาวโบไปไสมื้อนี่
ทันได้ลงมา
มาอยู่บ่
จักเห็นแล้วว่าแซดมา
แล้วล่ะบ่นาเจ้า
ยังเหลือไฮ่หนึ่ง
โอ้ เมื่อวานก็ไปเบิ่งสาวหลิงดำนาอยู่ น้องหลิง FC ไทยไปดำซอย มื้อนี้ก็ไปดำซอยเด้น้องหลิง ไปส่งไว้เลยเด้มื้อนี้ เพิ่นไปดำซอยซ้ำ ไอ้นี่แล้ว FC ไทยมาจากขอนแก่นไปดำนาซอยน้องหลิงครับ เชียว สบายดี สาวผู้ไทยเด้อครับ มีแต่ผู้งามๆ
ติสะระเณนะ สะหะ ปัญจะ สีลานิ ยาจามะ
สาธุ ฮับศีลฮับพรนะแม่ออกเด้อ หมู่ผู้คนนั่นแหละ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ธัมมะคุณัง สังฆะคุณัง พุทโธ เม นาโถ ธัมโม เม นาโถ สังโฆ เม นาโถ พุทธรัตนัง ธัมมรัตนัง สังฆรัตนัง ทิพพสุขัง ทิพพวันตโน ทิพพสุโข ภาวันตุโน ສາທຸ. ພວກຂ້ານ້ອຍທັງຫຼາຍ ຍໍຂັນເຂົ້າຂຶ້ນເໜືອຫົວ ຂໍໃສ່ບາດແກ່ພະສົງເຈົ້າ ຂໍພະສົງຈົ່ງຮັບເພື່ອປະໂຫຍດແກ່ຄວາມສຸກ ເພື່ອອຸທິດໄປເຖິງດວງວິນຍານຜູ້ມີພະຄຸນ ບິດາມານດາ ແລະ ສັບພະສັດທັງຫຼາຍ ຂໍໃຫ້ໄດ້ມາຮັບທີ່ພວກຂ້າພະເຈົ້າທັງຫຼາຍໄດ້ອຸທິດຖວາຍໄປໃຫ້ແລ້ວນີ້ ຂໍຈົ່ງໄດ້ມາຮັບ ແລະ ຂໍຂ້າເທີນ. ສາທຸ ສາທຸ ອະນຸໂມທາມິ. ສາທຸ ສຸນັນຕຸ ພົນໂຕ ເຍ ເທວາ ສະມາຄະຕາ ນຸລະເທວະດາເຈົ້າທັງຫຼາຍ ອັນຍັງຢູ່ໃນສິລະສາສະໜາ ວັດວາອາຮາມບ້ານເມືອງຄະນະທີ່
20,000 ກີບ ເອົາຊື່ ນາງລຳພັນ 50,000 ກີບ ທ່ານເກນົກ ຫານກະປຸ້ນ 20,000 ກີບ ກໍມາສະຫຼຸບ ທ່ານເຈແສງທອງ ໃຫ້ກັບຜູ້ແຊບ 50,000 ກີບ ເມທີ ຫຼື ທອດລະ ເມທີ 20,000 ກີບ ທ່ານແສງສະຫວ່າງ 20,000 ກີບ ເອົາມາເນາະ ມາເວົ້າພ້ອມກັນນີ້ລູກ ຕໍ່ມາອີກ ເຈົ້າຂອງສວນມັນໃຫຍ່ ທ່ານນາງດົງມາລາ ເຈົ້າຂອງສວນແຊບມາ ຂາຍແຊບມາ 50,000 ກີບ ແມ່ອອກແລ 10,000 ກີບ ສາທຸ ປະລິສຸດໂທ ອະນຸໂມທາມິເນາະ ຢູ່ດີມີແຮງ ສຸຂະພາບເຂັ້ມແຂງເນາະ ເຮັດໄຮ່ມັນປາຍ ເຮັດນາມັນເຂົ້າ ປັນເບົາ ປັນເງິນປັນຄຳ ທຸກທ່ານທຸກຄົນເດີ ທີ່ໄດ້ມີຈິດໃຈອຸປະໂມທະນາບຸນໃນເດືອນ 8 ເພັງໃນເທື່ອນີ້ເນາະ. ຖືວ່າດຽວນີ້ໄດ້ແລ້ວຫ້າເສົາເນາະ ຫ້າເສົາເດີ ພະທ່ານເນາະ. ເອົາແຫຼະ ຖືວ່າ 24 ເສົາທັງໝົດເນາະ. ຕົວນີ້ຍັງຫຼາຍເສົາເດີ ຜູ້ໃດລະເປັນເຈົ້າຂອງ ເອົາແຕ່ລະເສົາ ກໍຊິໄດ້ບັນທຶກຊື່ໄວ້ ແຕ່ລະເສົາ ແຕ່ລະເສົາກໍໄດ້ເນາະ. ແຖວເດີ ແຕ່ລະແຖວເດີ ອັນແມ່ອອກຫຼານແຮງ 20,000 ກີບ.
ໂອ້ຍ ພີ່ຄັບ ມາລີ້ຢູ່ຂ້າງຫຼັງພີ້ນະ ນຳຫາຢູ່ ໃສ ທັກທາຍແດ່ ສະບາຍດີນ້ອງເກດ ນ້ອງໂດນັດ ສະບາຍດີ. ໂອ້ ນ້ອງເກດມາທີຫຼັງພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນ
ປາໜ້າມາເຂົ້າ ຕ້ອງເວົ້າມາເງິນມາຄຳເนาะ
ตักบาตร
จ้า เนาะ สรุปทางลง 20 30 ผู้ละแสนสองแสน อันนี้ผู้ละเนาะ
น้องคำ
ความสามัคคีเป็นบ่อเกิดแห่ง
น้องคำก็ดำนาแล้วเนาะ โอ้ย เฮ็ดงานหนักเด้นี่ ผอมเลยน้องคำ
เอาเฮ็ดบุญเฮ็ดไปเรื่อยๆ
น้องคำอยากให้มีดำนาตลอดเด้ หุ่นจะได้ดี ลงดำนาซุมื้อบ่น้องคำ ดำนาซุมื้อใช่บ่นี่ จนแล้ว เหลือเกี่ยวข้าวด้วยครับบ้านน้องคำ
เอา
น้องคำสาวผู้ไทยครับ
อยู่กับที่ประจำกิจวัตรเนาะ อยู่กับที่เพิ่นเลยไปมาหัวเนาะ
น้องโดนัทครับ น้องโดนัท น้องเกดครับผม ตักบาตร นี่ครับ เพิ่นก็เอา หลังจากรับศีลรับพรแล้วครับ ทำทานถวายทานแล้วก็เอาข้าวมาบูชาครับ มาบูชาข้าว
ขอให้ได้มามีนามชื่อว่าแม่น้อยมี
เอา พี่ น้องโดนัท พี่ครับ สาธุบุญนำเด้อ น้องโดนัทเด้อ น้องเกดสาธุบุญนำเด้อ นี่ครับ น้องเกด น้องโดนัท มันก็มาบูชาแม่ธรณี นี่เดี๋ยวพระสีวลีบูชาแล้วบ่น้องโดนัท บุญครับ สาธุบุญนำเพิ่น จบบ่บ้านนี่ บูชาธาตุแล้วบ่ นี่ครับ ติดตามน้องเกดน้องโดนัท ไปบูชาพระ บูชา ยังหยังบัด ยังพระใหญ่บ่ ยังพระใหญ่ครับ นี่ครับ ที่ลิงช้าง สมัยอยู่ป่าเพิ่นหลีกหนีไอ้ความวุ่นวายครับ เพิ่นก็ไปอยู่ในป่า พระพุทธเจ้า นี่ครับ งามงามครับ เบิ่งกล้องให้แน่ เอ้ย เบิ่งกล้องให้แน่ น้องเกดเบิ่งกล้องให้แน่ ครับ งามงามครับ มื้อนี้ช่องตุ๊กตุ๊ก family เฮาก็ได้ติดตามสาวผู้ไทบ้านหนองเดิ่นครับ น้องเกด น้องโดนัทครับผม มาทำบุญวันเข้าพรรษาครับผม สาธุบุญนำเด้อน้องโดนัท น้องเกดนำเด้อ สาธุครับผม เอาเบิ่งกล้องให้แน่ครับ มีงาม กลับแล้วบ่นี่ สาธุบุญนำเด้อ นี่ครับ เพิ่นก็แล้วล่ะ ฮีตคองประเพณีผู้ไทยบ้านหนองเดิ่นเด้อครับ นี่ครับ เอาข้าวมาบูชากุฏิย่าท่านผ้าดำครับผม สบายดี ผู้สาวบ้านใดนี่
หนองเดิ่น
บ่ คือบ่เคยเห็น เฮือนอยู่แถวใด
เด้
ไส นี่บ่ หลังนี่บ่ เรียนอยู่บ่นี่
บ่ จบแล้ว
ไปเฮ็ดหยังล่ะ
บ่ได้เฮ็ดหยัง
บ่
อยู่เฮือน
ดำนาบ่
แม่น
แล้วล่ะบ่
ยัง
นี่บ่เฮือนเจ้า
แม่น
ให้ไปเล่นนำแหน่เด้อ
โดย
ให้ไปถ่ายเฮ็ดแต่งกินหั่นนะ
โดย
เจ้าเคยเห็นช่องเฮาบ่
บ่เคย
เคยเห็นช่องผู้ไทยฝั่งลาวบ่ บ่ได้เบิ่งยูทูบเลยบ่เดี๋ยวนี้
บ่ได้เบิ่ง
เออ เดี๋ยวขอเฟซแหน่เด้อ
โดย
ผู้นี้ดิ ผู้นี้ดิ สาวนี่ดิ เออ เอา ผู้ที่อายครับ ผู้นี้ สาวผู้ไทยบ้านหนองเดิ่นเด้อ แล้วละบ่อนง แล้วละบ่ น้องอนงก็เรียบร้อยแล้วครับ สาธุบุญนำเด้อน้องอนงเด้อ ครับผม น้องลินแล้วละบ่น้องลิน ไหว้เบิดแล้วบ่ ไหว้ครบแล้วบ่ ยังไปไหว้ธาตุอีก น้องอนงไหว้ธาตุเรียบร้อยแล้วเนาะ เออ เอาครับผม สำหรับคลิปนี้ติดตามสาวผู้ไทยบ้านหนองเดิ่นครับ มาเบิ่งประเพณีทำบุญวันเข้าพรรษาครับ ทำบุญป้อนบาตรวันเข้าพรรษาครับ เอา ก็ขอขอบคุณหลายๆ ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามยูทูบช่องตุ๊กตุ๊ก family นำเด้อครับ บ๊ายบายอนง บ๊ายบายครับ